การทานโปรตีนให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไตจะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ หลายท่านนะครับเป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ เมื่อเราเช็คระยะแล้วเราเป็นระยะ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ในแต่ละระยะนะครับ เราจะมีปริมาณการทานโปรตีนที่เหมาะสมแต่ละระยะไม่เหมือนกัน เพราะว่าโปรตีนนะครับถ้าทานมากเกินไปจะทำให้เร่งการเสื่อมของไต แต่ถ้าทานโปรตีนน้อยเกินไปจะเกิดภาวะขาดสารอาหาร ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละระยะกัน แต่ก่อนที่ท่านนะครับจะรู้ในเรื่องของการทานโปรตีนว่าทานปริมาณไหนนะครับ ไปเรียนรู้การดูระยะโดยดูค่า จี เอฟ อาร์ ในคลิปก่อนๆนะครับ ถ้าท่านนะครับพร้อมแล้วมาดูกันนะครับ ระยะไตนะครับ ช่วงระยะไตระยะสองนะครับ เราจะทานโปรตีนได้ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ ในปริมาณนี้จะไม่ทำให้เกิดผลเสียต่อไตนะครับ ในผู้ป่วยระยะสามนะครับ ค่าแนะนำที่ควรทานจะลดลงมานะครับ เหลือที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด จะเป็นค่าที่กำลังเหมาะสมนะครับ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป ผู้ป่วยโรคไตในระยะ สี่ถึงห้า เราจะแนะนำอยู่ทานอยู่ช่วง ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ ควรจะต้องไม่เกินนี้นะครับ และก็ไม่ควรต่ำกว่านี้ คนที่ฟอกไตแล้วจะทานมากกว่าคนปกติประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ถึง สอง เท่าด้วยกัน ดังนั้นก็ควรจะต้องหาตัวเสริมในการทานนะครับ โปรตีนเสริมหรืออาจจะทานอาหารที่มากกว่าคนปกติสักเล็กน้อยนะครับ และโปรตีนที่แนะนำนะครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นโปรตีนคุณภาพดีนะครับ อย่างที่เคยแนะนำนะครับ ก็คือเป็นอกไก่ไข่ขาว ปลาเนื้อขาวนะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนที่จะไม่ก่อให้เกิดผลเสียกระทบต่อไตและไตทำงานหนักนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เลือกคุณภาพด้วยและปริมาณที่เหมาะสมนะครับ สองสิ่งนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ท่านมีคุณภาพไตที่ดีนะครับ และค่าไตที่ดีขึ้นได้และไตฟื้นฟูได้ครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับ ที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ